สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ
ตากระดาษเดี๋ยวก่อนก็อ่านดูหาย
ต่อเต็มอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ตั้งหม้อแล้วนะคะ
โชคดีจริงๆนะ
เอ้ามาแล้วโอ้โหแอดมินคนสวยของเรา
โอ้ตั้งหม้อแล้วนะคะทุกคน
แล้วคนที่มาก็ไม่คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบ
ป้าไทยบ้านกำลัง หั่นหมูนะคะ
ซอยหมู
ปู่ให้มาก็จะมาไหว้ด้วย แล้วคนที่มาหาเราแรก ก๋วยเตี๋ยวด้วย เป็นปกติก็ไปแต่ที่มันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแต่อันนี้มัน หมายมาเป็น
วันนี้พร้อมรับประทานแล้วใช่ไหมคะป้า
ใช่ร้อนน้ำเดือด
ขายดี
โอ้โห
อะไรที่เราไม่
วันนี้เราไม่กินข้าวแล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
กำลังจะต้มน้ำซุปพอดีแกมาบอกสูตรพอดี
อืม
แต่ก็ลุงบอกว่าแต่ไม่รู้เราค้นสูตรเนาะไม่รู้ลุงเขาจะเอาสูตรไหนนะเราก็
ค่ะ
ไม่ใจกันใช่ไหม
พอจะได้สูตรเราก็
ก็มันจะมีวันบวงสรวงปู่แกก็มานะ
พอแล้วเนาะป่านนี้
ผู้หญิงนะ เอามันเสียเหรอ
ลุงช่างก็กำลังคิดค้นสูตรนะทุกคน
มาถามว่าโอ้กระสูดดาวดวงดาวแบบนี้
มาดูแล้วก็
ยืนจะมา
ไปจดจดจดนะคะ
เนี่ย
ดู ตู้เราพร้อมนะคะ
พอก่อน
ได้แล้ว
นะพอก่อน
ไม่เอามันเปื่อยแล้วนี่จะซ่อมมัน
ถ้าเราซอยแล้วมันก็ได้ยิ่ง
ไม่ซ่อมไว้เฉยๆไม่
ไอ้นี่แค่ซ่อมมัน
ซ่อมไว้เฉยๆไม่ปอกไม่ให้เปื่อย
มีแม่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แก ให้ดอกไม้พร้อมหัวใจกัน จำลอง วันบวงสรวงแกก็มาบอกป้ามาเปลี่ยนให้แล้วนะแกบอกแบบนี้
ไม่ใช่คนนั้นอีกคนหนึ่งมันหลายเจ้าอีกหลายเจ้าป้า อันนี้เพิ่นมาบนไว้ว่าค่อยสิเอาดอกไม้มาไหว้ได้เพิ่นเอามาไหว้แล้วงามงาม เฮาติดต้นกันเอาอันนั้นเลย เป็นเด็บเงินเชิญนะ เพิ่นทำนั่นแต่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบนไว้
เดี๋ยวยาฉีกปอกหอมนะคะ
ถ้าเพิ่นไม่อยู่ก็ให้เอาไปไหว้ให้น้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมา
เดี๋ยวมาส่ง ไปที่บ้านต่อ
ไหว้ให้ แล้วก็ประจวบเหมาะด้วยแหละปู่ให้มาบอกสูตรให้นี่แหละ
อยากกินแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้เราไม่ตั้งโยมเหมาะวันนี้
ปู่ลุงให้ตั้งตั้งแต่เมื่อวานป้าบอกว่าอย่าเพิ่งลุง
ช่างให้ตั้ง
<laughs> ก็เลยได้วันนี้ก็โอ้ยเพราะว่าเขาเดินทางมายังไม่ถึงไง
12อย่าลืมซื้อนะ
ซื้ออะไร
หมดเจาะแล้วเนี่ย
อ๋อ12 1 2นะคะ วันนี้วัน เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ทำไมมันเหมาะขนาดนี้ของเรา
หั่นหอมไว้รอนะ อยากกินแล้ว
แต่ที่บ้านไม่มีสูตรหรอกแต่ทำเป็น
หมูที่ขอบแดงๆอะนะ
เพราะเขาขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกไงเขาต้องมีหมูแดง
เขาจนได้อพาร์ตเมนต์ได้บ้านได้อะไรไม่โตแล้วเขา จนสำเร็จนั่นน่ะ
อืม
เอาจนเขาได้
แล้วก็ลูกหลานแกก็ไม่มีใครทำเลยนะแกบอกว่า ลูกหลานแกทำงานดีๆกันไปหมดแล้ว
FC ที่มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อยาชีก็ช่วยอีกแรงนะคะ ปอกหอม ซ่อมหอม
หอมช่วยเป็นลูกน้องป้าไทยบ้าน
ลูกมือ
ลูกมือ
มันก็
คนนี้แม่ค้า
เป็นลูกมือช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้เช็ดโต๊ะเด้อ
ล้างผักจ้า
อันนี้แผนกเช็ดโต๊ะเด้อ ไว้จับไอ้นั้นไม่ได้แผนกเช็ดโต๊ะอะไร
จ้า ร่วมด้วยช่วยกันดูแล
มีแผนกเช็ดโต๊ะนะคะ
จ้า
พระอะไรลุงได้จากอะไรบอก
ให้หมูนิ่ม
ล้างไว้ไหมป้าไทยบ้านนั่นนะโถอันนั้นนะ
มีผู้ช่วยนะคะ
ถั่วงอกกับอันนั้นนะล้าง
ลูกมือ รัฐบาลไปค้นหา ของนะคะ เราจะทำอะไรต่อ
ฮะ ล้างหมดเลยอ่ะ
วันนี้ยาชีรับบทเป็นลูกมือนะคะ แม่ค้าก็คุณป้าท้ายบ้านนะคะ
วันนี้ก็ ใครอิ่มก็ทำเองได้ ไม่เกี่ยวว่าเราต้องทำ
ค่ะ ใครหิวก็ทำเองได้
อืม
ประมาณอีก นานไหมคะ น้ำจะเดือด
ก็อยู่ที่หม้อเลย
งั้นเรา
หิวแล้ว
เอาไหม ถุงเก่าได้ไหม
อะไรย่า ไม่ถาดไงย่าถาดลูกใหญ่เลยอืม
ใส่ถาดเลยบอก
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ใกล้เดือดแล้ว
นั่นแหละ
ยาชิล้างถั่วงอกต่อนะคะ โอ้ ขาวสะอาด ขาวจั๊วะ ลูกมือทั้งวันไหมนี่ ย่า
ฮะ
ลูกมือทั้งวันไหม
ลูกมือทั้งวันค่ะ
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาลูกค้ามาก็เป็นลูกมือถ้าลูกค้าไม่มาก็อีโดม
ค่ะ
ต้อนรับ FC
อ๋อ
วิ่งไปวิ่งมา
ของตอนนี้แหละ
มาละเรามาละ
ผอมนี่แหละผอมตอนนี้แหละ
ฮะ
ไม่เผลอ ไม่ได้อยู่ครัวกลางมาอยู่พี่แล้ว
ล้างถั่วงอกนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนขาวจั๊วเลย ใกล้แล้วนะคะใกล้จะได้กินแล้ว
ยังไม่ได้สักคลิปเลย บอก
ตั้งถ่ายไหม
ฮะ
ถ่ายไหมนี่ของป้าบอก
ไม่ได้ถ่าย พอแล้ว
ได้ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
ใช่ พอแล้วเดี๋ยวถ่ายอย่าอยู่เยอะล้างก๋วยเตี๋ยวสองคลิปพอ
<laughs>
เราต้องถ่ายตรงที่ว่าแขกมากินแขกกำลังมาอย่างนั้น่
อืมใช
เรา
ตอนนี้กำลังตั้งหม้อนะคะเดี๋ยว
ใช่เราตั้งหม้อเราเอาสักคลิปเดียว
รอสายๆนะ รอ กินนะคะทุกคน ก็เมื่อกี้นะคะพาไปชมนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะแล้วก็ เปิด อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ป้าไทยบ้านก็กำลังเตรียมของนะคะเนาะทุกคน วันนี้เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวพามา ชมบรรยากาศ ในสวนหย่อมนะคะทุกคน ช่วงเช้านี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะ FC ทุกท่านเนาะอย่าลืมนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมนโอม ชาแนล ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ